ความหมายของบทสวดมนต์ อิติปิโส ภะคะวา บทสวดอิติปิโส เป็นบทสวดที่ใช้สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าเก้าประการ คุณของพระธรรมหกประการ และคุณของพระสงฆ์เก้าประการ ในวิมุตติสูตรได้กล่าวว่า การสาธยายมนต์ คือเหตุหนึ่งในวิมุตติห้าประการ เหตุแห่งวิมุตติห้าประการคือ การฟังธรรม การเทศน์ การสวดมนต์สาธยาย และการคิดอย่างแนบคาย ดังมีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง พระศาสดาหรือเพื่อนสหพรหมจารี ผู้อยู่ในฐานะครูบางรูป ภิกษุย่อมทำการสาธยายธรรม ที่ได้สดับ ได้ศึกษาเล่าเรียนมาโดยพิสดาร เมื่อเธอเข้าใจอรรถ เข้าใจธรรม ย่อมเกิดปราโมทย์ เมื่อเกิดปราโมทย์แล้ว ย่อมเกิดปิติ เมื่อใจเกิดปิติ กายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบแล้ว ย่อมได้เสวยสุข เมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติข้อที่สาม ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุ ผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ที่ยังไม่หลุดพ้น ย่อมหลุดพ้น อาสวะที่ยังไม่สิ้นไป ย่อมถึงความสิ้นไป หรือเธอย่อมได้บรรลุธรรม อันเกษมจากโยคะชั้นเยี่ยม ที่ยังไม่ได้บรรลุ คุณวิเศษของพระรัตนตรัย ในบทสวดอิติปิโสนั้น ไม่ใช่ใครประพันธ์ขึ้นโดยเฉพาะ แต่เป็นการถอดแบบจากพระพุทธพจน์โดยตรง เมื่อใดอ้างอิงพระพุทธพจน์ เมื่อนั้น ย่อมบังเกิดผลไพบูลย์ สูงสุดไปด้วย สิ่งที่ทุกคนประจักษ์ตรงกัน คือความรู้สึกสว่าง อบอุ่นใจ และเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นรอบตัว แม้คนไม่ทราบคำแปลเลย ก็จะเกิดประสบการณ์เช่นเดียวกัน แต่ถ้าทราบคำแปลด้วยแล้ว ก็จะบังเกิดความเลื่อมใส และมีความแน่วแน่ยิ่งยิ่งขึ้นไป บทสวดอิติปิโส จึงถือเป็นหัวใจของพระทัคคชปริต ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ กล่าวไว้ว่า อานุภาพของพระปริตนี้ แผ่ไปทั่วอาณาเขตแสนโกฏจักรวาล ผู้ที่ระลึกถึงพระปริตนี้แล้ว ย่อมรอดพ้นจากทุกภัยทั้งมวล ความหมายของคำว่าอิติปิโส เป็นคำขึ้นต้นบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ คำว่าอิติ แปลว่าดังนี้ หรือด้วยเหตุประการนี้ ด้วยเหตุนี้ ส่วนคำว่าปิ แปลว่าแม้ ส่วนคำว่าโส แปลว่านั้น เป็นคำขยายความประเภทชี้เฉพาะ แบบเดียวกับคำว่า นั่น นี่ หรือโน้น ส่วนคำว่าโส เป็นคำขยายความคำว่า ภควา ซึ่งหมายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อนำมารวมกัน คำว่าอิติปิโส จึงแปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เพราะเหตุเช่นนี้เช่นนี้ อิติปิโสภควาอรหัง จึงแปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นพระอรหันต์ แม้เพราะเหตุเช่นนี้ คำแปลบทสวดอิติปิโส คือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณ และพระสังฆคุณ พุทธคุณเก้า พระคุณประเสริฐของพระพุทธเจ้าเก้าประการ ดังนี้ หนึ่ง อรหัง เป็นพระอรหันต์ ผู้ควร คือผู้ทรงสั่งสอนสิ่งใด ก็ทรงทำสิ่งนั้นได้ด้วย เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เป็นผู้ไกล คือผู้ทรงไกลจากกิเลส และบาปกรรม เพราะทรงละได้เด็ดขาดแล้ว ทั้งโลภ โกรธ และหลง เป็นผู้หักซี่กำแพงล้อสังสารวัฏ คือ ผู้ทรงตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏได้แล้ว สอง สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ทรงตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง คือทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ อันได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นการค้นพบด้วยพระองค์เอง ไม่มีครูอาจารย์เป็นผู้สอน สาม วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ คือมีความรู้ ตั้งแต่ระดับความรู้พื้นฐาน จนถึงกระทั่งความรู้ระดับสูงสุด และมีจรณะ ความประพฤติดี ประพฤติได้ตามที่ทรงรู้ เช่นความสำรวมในศีลเป็นต้น สี่ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี คำว่าไปดีนั้น หมายถึง เสด็จดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นทางเดินที่ดี เสด็จไปสู่พระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่ดียิ่ง เสด็จไปดีแล้ว เพราะทรงละกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เสด็จไปปลอดภัยดี หมายถึง พระองค์เสด็จไปบำเพ็ญประโยชน์ นำความเจริญรุ่งเรืองแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ห้า โลกวิทู เป็นผู้ทรงรู้แจ้งโลก เช่นมนุษย์โลก สัตว์โลก สังขารโลก โอกาสโลก และทรงรู้โลกภายใน คือทุกข์ และการดับทุกข์ หก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่มีใครยิ่งกว่า หรือหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้ คือพระองค์ทรงรู้นิสัยความเคยชิน อุปนิสัย และอินทรีย์ความพร้อมของบุคคลระดับต่างๆ และทรงฝึกสอนด้วยวิธีที่เหมาะแก่ความเคยชิน ความถนัด ให้บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก เจ็ด สัทธาเทวมนุสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คือพระองค์เอง ประกอบด้วยคุณสมบัติที่ควรเป็นครูของมนุษย์และเทวดาในทุกระดับชั้น ทรงสอนด้วยเมตตา มุ่งความถูกต้องและประโยชน์สุข ให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของผู้ฟัง และทรงได้ทำตามที่ทรงสอนนั้นด้วย แปด พุทโธ เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คือพระองค์ทรงตื่นเอง จากความเชื่อถือ และข้อปฏิบัติทั้งหลาย ที่ยึดถือมากันผิดๆด้วย ทรงรู้จากฐานะ คือเหตุที่ควรเป็น เปรียบได้จากคนตื่นจากหลับ แล้วทรงปลุกผู้อื่น ให้พ้นจากความหลงงมงายด้วย อันหนึ่ง พระองค์ทรงตื่นแล้ว เป็นอิสระจากอำนาจของความโลภ ความโกรธ และความหลง เมื่อทรงตื่นแล้ว ก็ทรงแจ่มใสเบิกบาน มีพระทัยบริสุทธิ์และสะอาด เก้า ภควา แปลว่าทรงแจกแบ่งธรรม หมายถึง มีพระปัญญาล้ำเลิศ จนสามารถจำแนกธรรมที่ลึกซึ้ง ให้เป็นที่เข้าใจได้ง่าย และมีพระกรุณาธิคุณ จำแนกใจคำสั่งสอน แก่เวไนยสัตว์ให้รู้ตาม พระคุณทั้งเก้าประการนี้ สรุปลงเป็นสามประการคือ หนึ่ง พระวิสุทธิคุณ คือความบริสุทธิ์อันได้แก่ พระคุณข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม และข้อที่เก้า สอง พระปัญญาธิคุณ คือปัญญาอันได้แก่ พระคุณข้อที่สอง ข้อที่ห้า และข้อที่แปด สาม พระมหากรุณาธิคุณ คือพระมหากรุณา อันได้แก่ พระคุณข้อที่สี่ ข้อที่หก และข้อที่เจ็ด ธรรมคุณหก คุณของพระธรรมคุณมีหกประการ เป็นบทสวดสำหรับน้อมรำลึกไว้ในใจ ดังนี้ หนึ่ง สวากขาโตภควตาธัมโม หมายถึง ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว อันได้แก่สมาธิ งามในที่สุด อันได้แก่ปัญญา พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์ หรือหลักของชีวิตอันประเสริฐ บริสุทธิ์ บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง สอง สันทิฏฐิโก หมายถึง ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ผู้ใดปฏิบัติ ผู้ใดบรรลุ ผู้นั้นย่อมเห็นประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำบอกเล่าของผู้อื่น ผู้ใดไม่ปฏิบัติ ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ สาม อากาลิโก หมายถึง ไม่ประกอบด้วยกาล ผู้ปฏิบัติไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา เพราะเมื่อใดบรรลุได้ทันที บรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันที สี่ เอหิปัสสิโก หมายถึง ควรเรียกให้มาดู พระธรรมเป็นคุณอัศจรรย์ ที่ควรเชิญชวนให้มาชม และพิสูจน์ หรือท้าทายต่อการตรวจสอบ เพราะเป็นของจริง และดีจริง ห้า โอปนยิโก หมายถึง ควรน้อมเข้ามา ผู้ปฏิบัติควรน้อมเข้ามาไว้ในใจของตน หรือน้อมใจเข้าไปให้ถึงด้วยการปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นในใจ หก ปัจจตังเวทิตโพ วินโยหี หมายถึง อันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน ผลอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้น ทุกคนที่น้อมนำมาปฏิบัติ จะรู้ซึ้งถึงผลแห่งพระธรรมนั้น ด้วยตนเอง ทำให้กันไม่ได้ เอาจากกันก็ไม่ได้ และรู้ได้ประจักษ์ในใจของตนเอง คุณของพระธรรมข้อที่หนึ่ง มีความหมายกว้างขวาง รวมทั้งปริยัติธรรม คือคำสั่งสอนด้วย ส่วนคุณของพระธรรมข้อที่สองถึงหก มุ่งให้เป็นคุณของโลกุตตรธรรม สังฆคุณเก้า สังฆคุณเก้าเป็นบทสวดสรรเสริญคุณของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย หมายความว่า คุณของพระสงฆ์นั้นหมายถึง คุณความดีที่พระสงฆ์มีอยู่ประจำตน พระสงฆ์ที่มีคุณงามความดี ได้รับการยกย่องมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล คือพระอริยสงฆ์ พระสงฆ์ผู้บรรลุมรรคผลต่างๆ สำหรับสมมุติสงฆ์ พระสงฆ์โดยสมมุติในปัจจุบันนี้ หากมีข้อวัดปฏิบัติ อันน่าเลื่อมใสศรัทธา ก็อนุโลมตามคุณของพระอริยสงฆ์ได้ สังฆคุณมีเก้าประการ สี่ประการแรกเป็นเหตุ และห้าประการหลัง เป็นผลดังนี้ หนึ่ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ แปลว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติดี คือปฏิบัติตามเส้นทางสายกลาง ไม่หย่อนนัก ไม่ตึงนัก ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สอง อุชุปฏิปันโน หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตรง ไม่ปฏิบัติลวงโลก ปฏิบัติต่อหน้าคนอย่างหนึ่ง ปฏิบัติลับหลังคนอีกอย่างหนึ่ง ไม่ปฏิบัติเพื่อโอ้อวด คือปฏิบัติเพื่อให้คนทั่วไป เห็นว่า ตนปฏิบัติเคร่งครัดกว่าใครๆ ปฏิบัติตรงต่อพระพุทธเจ้า และพระสาวกด้วยกัน สาม ญายปฏิปันโน หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติมุ่งธรรมเป็นใหญ่ ถือความถูกต้องเป็นสำคัญ ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น สี่ สามีจิปฏิปันโน พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติสมควรคือ ปฏิบัติน่านับถือ สมควรได้รับความเคารพยกย่อง ปฏิบัติชอบอย่างยิ่ง ตรงตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ห้า อาหุนยโย หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่สิ่งของคำนับ คือควรได้รับของที่เขานำมาถวาย เพราะท่านมีคุณสมบัติ สี่ประการ ดังกล่าวแล้วข้างต้นนั้น เมื่อพระสงฆ์ประกอบด้วยคุณสมบัติเช่นนั้น จึงควรแก่อาหุนะ คือสิ่งของคำนับ หก ปาหุนยโย หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ คือผู้ปฏิบัติงามเช่นนี้ เมื่อท่านไปในบ้านเมืองใด ย่อมเป็นผู้สมควรแก่การต้อนรับ เหมือนการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ พระสงฆ์อยู่ในฐานะนั้น เจ็ด ทักขิไณยโย พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่ทักษิณา ควรแก่สิ่งของทำบุญ คือพระสงฆ์ผู้มีคุณสมบัติดังกล่าว ย่อมได้รับประโยชน์ตามที่ปรารถนา แม้การอุทิศกุศลเพื่อผู้ตาย พระสงฆ์ก็จัดเป็นทักขิไณยบุคคล คือควรรับทักษิณาทานนั้นๆ แปด อัญชลีกรณิโย หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลี คือพระสงฆ์ เป็นผู้มีคุณความดี ย่อมอยู่ในฐานะที่ใครๆ ควรแสดงความเคารพด้วยการกราบไหว้ เพราะทำให้ผู้ไหว้ มีความรู้สึกว่า ตนได้ไหว้ผู้ที่มีคุณธรรม สมควรแก่การไหว้ ทั้งเป็นการช่วยให้ผู้ไหว้เจริญด้วยพรทั้งสี่ประการ อันได้แก่ อายุ วรรณะ สุขะ และพละด้วย เก้า อนุตตรังปุญญเขตังโลกสะ หมายถึง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นเนื้อนาบุญของโลก คือพระสงฆ์เป็นผู้บริสุทธิ์ ทักษิณาที่บริจาคแก่พระสงฆ์ ย่อมมีอานิสงส์มาก เปรียบเหมือนนาที่มีดินดี และน้ำดำ พืชที่หว่านไป ย่อมให้ผลไพบูลย์ จึงเป็นที่บำเพ็ญบุญ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย บทสวดอิติปิโส จึงเป็นบทสวดมนต์ ที่กล่าวถึงคุณสมบัติอันประเสริฐ ของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่สั้น ง่ายต่อการสวด แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง การสวดอิติปิโสเป็นประจำ จะช่วยเสริมสร้างสติ สมาธิ ปัญญา และความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา